สิ่งอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคม และเราพูดถึงเหตุการณ์ระดับโลกที่มีการ พูดกัน แล้วก็ ใช้คำพูดบูลลี่ หรือบางคนก็บอกว่ามันน่าจะเป็นโรสหรือว่าเป็นย่างมากกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ใช้กำลัง แล้วก็ตอบกลับด้วยคำพูดเหมือนกัน ถ้าหากว่ามองจริงๆแล้วเนี่ย การที่ใช้ วาจาหรือ ร่างกายความรุนแรงทางกาย มันพอๆกันด้วยซ้ำไป เพราะ วาจาของคนเราเนี่ยมันเป็นอาวุธ ถึงแม้ไม่มีคมแต่มันบาดลึกเจ็บนาน อันนี้คือความรุนแรงอย่างหนึ่ง ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้มองว่านี่คือความรุนแรง มันเป็นความรุนแรงที่ตอกย้ำซ้ำเติมคนที่ได้ฟัง คนที่โดนอยู่เสมอ คิดขึ้นมาทีไรก็เสียใจ ก็เจ็บใจ ก็ ช้ำใจเสมอ อันนี้คือความ ร้ายแรงของอาวุธที่ไม่มีคม ก็คือปากของเรา ส่วนอาวุธที่ เราใช้กำลังออกไป บาดเจ็บ ชั่วครู่ชั่วยาม หรือชั่วระยะเวลาหนึ่ง มันก็หายแล้ว แต่ คำพูดเนี่ยโอ้โห มันบาดลึกข้ามภพข้ามชาติกันเลยก็ว่าได้ มันเจ็บแล้วจำแล้วก็อยู่ในใจ มันเป็นที่ที่เรียกว่ามันมีที่เกิดของทุกข์อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้วาจาไปเชือดเฉือนใครก็จะต้องระมัดระวังด้วย เพราะมันเป็นอาวุธอย่างหนึ่งของคนเราเหมือนกันนะคะ เราก็เลยชวนกันว่าอ่ะสติสติสติเท่านั้นที่จะควบคุมใจ เราคุยกันว่าใจเนี่ยมันมีหน้าที่รับรู้ แล้วมันก็รู้สึก แล้วมันก็จำได้ แล้วมันก็ปรุงแต่งไปในตัว ของมันเลย มันมากันยกแผง มาอย่างนั้นของมันจริงๆ มันมาพร้อมกันอยู่ที่ว่าอันไหนมันจะชัดก่อน อันไหนมันจะชัดก่อน ส่วนมากที่เราชัดชัดก่อนนะนะคะ เพราะ อ่ะรู้สึกใช่ไหมรู้สึกมันก็มีทั้งพอใจไม่พอใจแล้วก็เฉยๆ อันนี้มันอาจจะ ยังจับไม่ค่อยชัดเจน จำได้ล่ะจำได้หมายรู้ว่าเป็นอะไร ก็ มันก็ไม่มีอะไรแค่จำได้ แค่จำได้แค่หมายรู้ว่าอ๋อมันมันคือสิ่งนี้นะมันนี่มันคือ พลูด่างนะอะไรเงี้ยนะคะจำได้แต่ การปรุงแต่งเนี่ยมันชัดมันชัด โดยเฉพาะความคิดเราเห็นชัดเลยว่าเอ้ยเรากำลังคิดอยู่นะ นะใช่ไหมคะ ความคิดมันก็นำขึ้นมา แล้วก็มันก็มีเรื่องของการรับรู้ในใจ ความรู้สึกในใจพอความคิดมันเด่นขึ้นมาก็เลยชวนว่าทิ้งคิดเถอะใจเป็นใจจะได้เป็นอิสระ <laughs> ทิ้งคิดใจเป็นอิสระ ก็เลยชวนกันแบบนี้ว่า ใจของเราเมื่อเวลาที่รับรู้สิ่งใดเนี่ยมันมากันยกแผง มันมากันหมดเลยนะคะ พอมันมากันอย่างเงี้ย ถ้าเราควบคุมมันไม่ได้ คือไม่มีสติ เพราะใจมันมีสติเท่านั้นที่จะคอยควบคุมดูแลรักษาได้ ไม่มีอย่างอื่น แล้วสติมันก็มามาไปไปมามาหายหายเป็นเป็นหายหายนะคะมันไม่ได้มาแล้วมาเลยมันมาแล้วมันก็ไป มาแล้วมันก็ไปฝึกยังไงมันก็มามันก็ไปถ้าเรายังอยู่ในระดับของของความเป็นปุถุชนนะคะเราก็ยังอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวมาแล้วก็ไปแต่ว่าถ้าฝึกบ่อยมีทักษะความชำนาญ การฝึกฝนมันทำให้เราเกิดทักษะความชำนาญเราจะควบคุมได้เร็วขึ้น และต่อมาต่อมาเนี่ยโอ้โหแค่มากระทบเราแค่กระพริบตาเดียวเราก็ควบคุมมันได้แล้วอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็น เป็น เรียกว่าเป็นการควบคุมที่เรียกว่าเป็นโอ้โหสุดยอดของการควบคุมเพราะใจของเรามีการควบคุมได้อยู่อย่างเดียวคือสติเท่านั้น ใจของเรามันจะส่งผลออกมาทางวาจาทางการกระทำ อยู่เสมอ ไม่มีการแสดงออกไหนที่ไม่เริ่มจากใจนะคะเมื่อสักครู่ก็เพิ่งคุยกับคุณวิยุทธไป ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Traffic Pro ในช่วงสี่โมงเย็นเป็นเรื่องนะคะว่าการแสดงออกไหนๆก็ตามมันเริ่มจากใจเสมอเพราะฉะนั้นก็ชวนกันค่ะว่า เราฝึกฝึกเถอะฝึกเถอะ นะคะให้ใจเราช้าลงรับรู้ได้แต่ชะลอมันหน่อย ก่อนจะทำอะไรชะลอมันนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะพุ่งออกไปตามแรงของเราแรงความติดใจความอยากได้ความถือสา ความหลงยึดตัวเราเป็นเป็นศูนย์กลางของทั้งหมดนะคะนี่มันก็เป็นเรื่องที่ที่เราต้องฝึกถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่มีความชำนาญมันเป็นเรื่องปกติไม่ฝึกก็ไม่ชำนาญก็ต้องฝึกเมื่อฝึกแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆขยับไปอย่างอื่นไปอย่างอื่นนะคะเรามีสติอยู่ในในการ ทำในทุก อิริยาบถของเราในทุกความคิดของเราเราก็จะควบคุมตัวเองได้แล้วใครได้เราค่ะเราเลย <laughs> เราก่อนคนอื่นเลยค่ะเราได้ก่อนคนอื่นแล้วคนที่อยู่รอบข้างเราเขาก็จะมี ความสุขกับการที่เรามีความสุขด้วยเหมือนกันการที่เราควบคุมใจของเราได้ก็จะส่งผ่านไปถึงผู้อื่นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ